สวัสดีครับ วันนี้รายการที่นี่อบจ.สมุทรสงคราม วันนี้จะมาติดตามการประชุมคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัด ที่เห็นชอบบรรจุโครงการเข้าแผนพัฒนาท้องถิ่น เพิ่มอีก สิบเจ็ด โครงการ วงเงินกว่า สี่สิบสี่ ล้านบาทครับ ตามประกาศจังหวัดสมุทรสงคราม เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัด ประกาศณวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ โครงการพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดนำไปพิจารณาเพื่อบรรจุไว้ในแผนพัฒนาอบจ.ตามอำนาจหน้าที่ รวมถึงตรวจสอบโครงการจากแผนพัฒนาท้องถิ่นของเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อไม่ให้โครงการซ้ำซ้อนกับแผนพัฒนาของอบจ.และพิจารณานำโครงการที่เกินศักยภาพของอบจ.หรือเป็นโครงการที่มีความจำเป็นแต่ไม่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของอบจ.โดยให้รวบรวมจัดทำเป็นบัญชีโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการต่อไปนั้น ล่าสุดได้มีการประชุมคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องสมุทรสามัคคี อบจ.สมุทรสงคราม โดยนางสาวกาญจน์สุดา ปานะสุทธะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสงคราม ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานแผนพัฒนาท้องถิ่นระดับจังหวัด เป็นประธานประชุม โดยมีคณะกรรมการที่มาจากส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้แทนสมาชิกสภาอบจ.เข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาโครงการที่คณะกรรมการประสานแผนระดับอำเภอเสนอมารวม สิบเก้า โครงการ วงเงิน ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท แยกเป็น อำเภอเมืองสมุทรสงคราม สิบเอ็ด โครงการ มีถนน แปด สาย สะพาน หนึ่ง แห่ง ไฟฟ้า หนึ่ง แห่ง และเขื่อน หนึ่ง แห่ง อำเภออัมพวา สี่ โครงการ มีสะพาน หนึ่ง สาย และไฟฟ้า สาม แห่ง และอำเภอบางคนที สี่ โครงการ มีถนน สอง สาย หลังคาอเนกประสงค์ หนึ่ง แห่ง และขยายเขตประปา หนึ่ง แห่ง โดยคณะกรรมการพิจารณากันอย่างละเอียดรอบคอบถึงหลักเกณฑ์ กฎระเบียบต่างๆ ผลปรากฏว่าที่ประชุมเห็นชอบบรรจุเข้าแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพิ่มเติม ของอบจ.สมุทรสงครามรวม สิบแปด โครงการ วงเงิน ห้าสิบสองล้านห้าแสนสี่ห มื่นเจ็ดพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาท มีเพียงโครงการก่อสร้างสะพาน พสล พร้อมก่อสร้างทางเชื่อม พสล ข้ามคลองหน้าวัดภักตาราม หมู่สี่ ตำบลบ้านปก อำเภอเมืองสมุทรสงคราม วงเงิน หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ที่เอกสารยังไม่ครบ ที่ประชุมจึงนำเข้าประชุมครั้งต่อไป และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวสมุทรสงคราม สวัสดีครับ